Target acquired. Fox two Fox two เสียงคำรามของเครื่องยนต์เจ็ต F Sixteen ดังสนั่นน่านฟ้าเหนือปอยเปต ก่อนที่เปลวเพลิงจะลุกท่วมฐานที่มั่นภูมิภาคที่ ห้า ของกัมพูชา จนพังราบเป็นหน้ากลอง นี่ไม่ใช่ฉากในหนังสงคราม แต่มันคือปฏิบัติการเอาคืน แบบตาต่อตา ฟันต่อฟันของกองทัพอากาศไทย หลังจากที่เราถูกเปิดฉากโจมตีก่อน ในขณะที่โลกกำลังจับตามอง สิ่งที่เกิดขึ้นที่ชายแดนปอยเปตในวินาทีนี้ รุนแรงกว่าที่คุณคิด ชาวบ้านต้องหนีตายกันจลาจล เสียงระเบิดดังสนั่นไปถึงฝั่งไทย แต่ท่ามกลางเปลวไฟและความวุ่นวาย มีบางสิ่งที่ผิดปกติเกิดขึ้น ตึกแถวพาณิชย์กลางเมือง จู่ๆก็ระเบิดขึ้นเอง ทั้งที่ F Sixteen ยังไปไม่ถึงด้วยซ้ำ พวกเขากำลังปิดบังอะไรอยู่ และทำไมฮีโร่ของเราต้องแลกมาด้วยความสูญเสียที่น่าใจหาย การปฏิบัติการครั้งนี้ไม่ใช่ความวู่วามของกองทัพ แต่อย่างที่กระทรวงกลาโหมกัมพูชายอมรับออกมาเอง ว่าฐานทัพถูกถล่มยับเยิน นี่คือการตอบโต้แบบตาต่อตา ฟันต่อฟัน หลังจากที่พวกเขาจงใจเปิดฉากยิงใส่เราก่อนอย่างอุกอาจ กองทัพไทยย้ำชัดว่าเราเน้นความแม่นยำเพื่อทำลายเฉพาะฐานทหารเท่านั้น เพื่อให้บ้านเรือนของประชาชนปลอดภัยที่สุด แต่ชัยชนะที่ได้มานี้ต้องแลกด้วยราคาที่แสนแพง นั่นคือชีวิตของวีรบุรุษไทย จ่าสิบเอกพรศักดิ์เสียชีวิตอย่างสมเกียรติในขณะปฏิบัติหน้าที่ปกป้องแผ่นดินไทยที่บ้านหนองของจาน เขาจากไปเพื่อให้พวกเราได้อยู่อย่างสงบสุข ขอสดุดีแด่วีรชนผู้กล้า แต่ความระทึกขวัญยังไม่จบลงแค่นี้ ที่บ้านหนองจาน สถานการณ์ยังคงตึงเครียดถึงขีดสุด เมื่อฝั่งเขมรยังระดมยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อน ด้วยสภาพภูมิประเทศที่เป็นพื้นที่ราบทำให้เราเสียเปรียบอย่างมาก ในการตั้งฐานถาวรท่ามกลางการยิงปูพรมของข้าศึก และนี่คือยุทธวิธีที่น่าปวดหัวที่สุด คือยิงแล้วหนี กองทัพภาคที่หนึ่งต้องปรับแผนรับมือด่วน แต่ท่ามกลางควันปืน กลับมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นที่กลางเมืองปอยเปต ก่อนที่ฝูงบิน F Sixteen จะไปถึงเสียด้วยซ้ำ ในขณะที่เครื่องบิน F Sixteen กำลังมุ่งหน้าสู่เป้าหมายทางทหาร เหตุการณ์ประหลาดก็เกิดขึ้นใจกลางย่านพาณิชย์ของปอยเปต จู่ๆตึกแถวพาณิชย์หลังหนึ่ง ก็เกิดระเบิดขึ้นอย่างรุนแรง ส่งกลุ่มควันดำทะมึนขึ้นสู่ท้องฟ้า ชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณนั้นต่างพากันคิดว่าเป็นเพียงอุบัติเหตุหม้อแปลงไฟฟ้าลัดวงจร แต่ภาพที่ปรากฏในกล้องวงจรปิด กลับเปิดเผยความจริงที่น่าขนลุกกว่านั้น ท่ามกลางผู้คนที่วิ่งหนีตายกันจลาจล กลับมีชายปริศนาสองคน ยืนอยู่บนดาดฟ้าตึกอย่างไม่สะทกสะท้าน พวกเขาดูชิลเกินกว่าจะเป็นผู้ประสบภัย และที่สำคัญคือ พวกเขากำลังใช้วิทยุสื่อสารรายงานสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง สายข่าวกรองรายงานข้อมูลลับว่า กล่องเหล็กที่ถูกลำเลียงเข้าตึกนั้น แท้จริงแล้วอาจเป็นคลังแสงเคลื่อนที่ที่ถูกนำมาซ่อนไว้ นี่คือความจริงที่โลกต้องได้รับรู้ การนำอาวุธสงครามมาซ่อนไว้กลางแหล่งชุมชนที่มีประชาชนอาศัยอยู่หนาแน่น คือการใช้โล่มนุษย์อย่างชัดเจนที่สุด เพื่อที่ว่าหากเกิดการระเบิด พวกเขาจะสามารถใช้ภาพความสูญเสียของพลเรือน มาเป็นเครื่องมือโฆษณาชวนเชื่อโจมตีฝ่ายไทย คำถามที่ตามมาคือ ระเบิดครั้งนี้เกิดจากความผิดพลาดของพวกมันเอง หรือว่าเป็นการจัดฉากเพื่อใส่ร้ายป้ายสีประเทศไทยกันแน่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นกลับยิ่งน่ากลัวขึ้นไปอีก เมื่อความหวาดระแวงเริ่มกัดกินจากภายใน จนเกิดมหกรรมล่าแม่มุดขึ้นในฝั่งกัมพูชา ในขณะที่สถานการณ์หน้าด่านกำลังร้อนระอุ ภายในฝั่งกัมพูชากลับกำลังตกอยู่ในสภาวะที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่า ความพ่ายแพ้ในสนามรบนำมาซึ่งความหวาดระแวงที่พุ่งทะลุขีดสุด จนเกิดมหกรรมล่าแม่มุดจับคนกันเองอย่างบ้าคลั่ง เพียงแค่คุณถูกสงสัยว่าเป็นสายลับ คุณอาจโดนล็อกคอ หรือถูกค้นกระเป๋าอย่างรุนแรง โดยไม่มีหมายค้นใด ๆ ทั้งสิ้น แหล่งข่าววงในรายงานว่า ใครก็ตามที่พูดภาษาไทยได้ หรือมีเงินบาทไทยติดตัว จะถูกเพ่งเล็งเป็นพิเศษ และถูกตราหน้าว่าเป็นกบฏทันที ความหวาดกลัวนี้ลุกลามไปทั่ว จนรัฐบาลเริ่มสร้างข่าวปลอมขึ้นมาเพื่อหลอกประชาชนของตัวเอง ลองดูภาพนี้ครับ พวกเขากล้าแม้กระทั่งกุเรื่องว่านายพลระดับสูงของกองทัพไทย แท้จริงแล้วเป็นไส้ศึกให้กับฝั่งเขมร แต่นั่นยังไม่ตลกเท่าข่าวนี้ เมื่อข่าวลือไปไกลถึงขั้นบอกว่า บัวขาว นักมวยไทยชื่อดังระดับโลกกระนาย คือหนึ่งในสายลับที่แทรกซึมเข้าไปในกองทัพ นี่มันบทหนังเกรด บี ชัดๆ ความไร้สาระเหล่านี้สะท้อนให้เห็นชัดเจนว่า รัฐบาลพนมเปญกำลังจนตรอกในสงครามข้อมูลข่าวสารอย่างหนัก แต่ในขณะที่ฝั่งนั้นกำลังปั่นป่วน ภาพที่เกิดขึ้นที่ศูนย์พักพิงของฝั่งไทย กลับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง สิบ วันผ่านไปแล้วที่ชาวบ้านตามแนวชายแดน ต้องทิ้งไร่นาและบ้านเรือนมาอาศัยอยู่ในศูนย์พักพิง แม้จะต้องอยู่ไกลบ้าน แต่กำลังใจของทุกคนยังเกินร้อย มีเสียงสะท้อนที่ทำให้เราเห็นถึงพลังของคนไทย คุณยายท่านหนึ่งกล่าวอย่างชัดเจนว่า ทหารอดทนได้ แม่ก็ทนได้ คำพูดง่ายๆนี้เองที่หล่อเลี้ยงหัวใจของเหล่านักรบที่แนวหน้าให้สู้ต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ บรรยากาศที่ศูนย์พักพิงฝั่งไทยเต็มไปด้วยความเอื้ออาทร มีครัวพระราชทาน และชาวบ้านที่ร่วมใจกันบริจาคอาหารและสิ่งของเข้ามาตลอดเวลา ต่างจากอีกฝั่งอย่างสิ้นเชิง ที่นั่นชาวกัมพูชากำลังตกอยู่ในความอดอยากและความหวาดกลัว รัฐบาลพนมเปญใช้ทรัพยากรทั้งหมดไปกับการไล่ล่า และจับกุมประชาชนที่ถูกสงสัยว่าเป็นสายลับ จนลืมภารกิจพื้นฐานในการดูแลปากท้องของพลเรือน
ความแตกต่างนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของสวัสดิการ แต่มันคือการบริหารจัดการภายใต้สภาวะสงครามที่ล้มเหลวของฝ่ายพนมเปญ แต่ในขณะที่พวกเขากำลังอ่อนแอลง ล่าสุด หน่วยกรองรายงานการเคลื่อนที่ของเครื่องจักรสังหารขนาดยักษ์ รถถัง ที ห้าสิบห้า อาวุธหนักจากยุคสงครามเย็นกำลังถูกนำออกมาประจันหน้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ของเรา อัปเดตสถานการณ์ล่าสุด ตรวจพบการเคลื่อนไหวอย่างมีนัยสำคัญของกองร้อยรถถัง ที ห้าสิบห้า ของฝั่งกัมพูชา ที่รุกคืบเข้าใกล้แนวชายแดนอย่างต่อเนื่อง แต่นี่คือสิ่งที่น่าขบคิดครับ รถถังที่ผลิตขึ้นตั้งแต่ยุคสงครามเย็น จะเอาอะไรมาสู้กับเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ทรงอานุภาพของกองทัพไทย ในสายตาของนักยุทธศาสตร์ นี่อาจดูเหมือนกองเหล็กเคลื่อนที่ที่กำลังมุ่งหน้าไปสู่จุดจบ มากกว่าการรุกรานที่หวังผลชนะ ในขณะที่ฝั่งนั้นพยายามโชว์แสนยานุภาพด้วยอาวุธรุ่นเก่า ทหารม้าของไทยเราเตรียมพร้อมรับมืออย่างเต็มพิกัดแล้วครับ เราไม่ได้แค่ตั้งรับ แต่เราเฝ้าจับตาดูทุกการเคลื่อนไหวผ่านระบบเซ็นเซอร์ที่ทันสมัยที่สุด และคำสั่งจากกองบัญชาการนั้นเด็ดขาด และแผ่รังสีอำมหิตอย่างชัดเจนว่า หากมีการล้ำเส้นเขตแดนแม้เพียงนิดเดียว ให้เปิดฉากยิงทำลายทันที นี่คือการเตือนครั้งสุดท้ายจากกองทัพไทย อย่าได้ริลองดี หากยังดื้อดึงที่จะท้าทายอธิปไตยของเรา จุดจบของคุณจะไม่ต่างอะไรจากฐานเมืองทหารที่ปอยเปตที่ถูก F สิบหก ถล่มจนยับเยินมาแล้วก่อนหน้านี้ แต่คุณรู้ไหมครับว่า ท่ามกลางเสียงคำรามของรถถังที่แนวหน้า กลับมีสงครามเงียบอีกรูปแบบหนึ่งที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่ากำลังดำเนินอยู่ในเงามืดมืดเบื้องหลังแนวข้าศึก เพราะสงครามไม่ได้มีแค่เสียงปืนใหญ่ที่ดังสนั่นหวั่นไหวเท่านั้น แต่มันยังมีเงาที่ทำงานอย่างเงียบเชียบในความมืดมิด ในขณะที่ความสนใจของคนทั้งโลกอยู่ที่การปะทะกันที่แนวหน้า หน่วยรบพิเศษชกเก้าสิบ หรือ Task Force เก้าสิบ กำลังปฏิบัติภารกิจที่อันตรายที่สุด พวกเขาแทรกซึมลึกเข้าไปหลังแนวข้าศึกอย่างแนบเนียน เพื่อทำภารกิจตัดเส้นทางลำเลียงของฝ่ายตรงข้าม ทุกก้าวย่างคือความ risk ทุกวินาทีคือชีวิต Set Moving Out คือสัญญาณเริ่มต้นของการรุกคืบที่ข้าศึกไม่มีวันรู้ตัว และในที่สุดพวกเขาก็คว้าชิ้นโบแดงมาได้สำเร็จ
นั่นคือข้อมูลลับสุดยอดที่จะเปลี่ยนทิศทางของสงครามครั้งนี้ไปตลอดกาล เอกสารที่ยึดมาได้ระบุชัดเจนจนน่าตกใจว่า ฝั่งกัมพูชา แอบทำสัญญาจ้างทหารรับจ้างต่างชาติเข้ามาช่วยรบ นี่ไม่ใช่แค่ความขัดแย้งระดับท้องถิ่นอีกต่อไป แต่มันคือการยกระดับสู่สงครามที่มีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างชัดเจน ในขณะที่หลักฐานเรื่องทหารรับจ้างกำลังถูกตรวจสอบ จู่ๆเรดาร์ของเราก็ตรวจพบวัตถุปริศนาที่กำลังพุ่งเข้ามาในน่านฟ้าไทยด้วยความเร็วสูง Radar Contact Unidentified Aircraft Approaching ท่ามกลางบรรยากาศที่ตึงเครียด จู่ๆระบบเรดาร์ของเราก็ตรวจพบการรุกล้ำน่านฟ้าจากโดรนปริศนา ที่พยายามบินเข้ามาสอดแนมในเขตแดนไทยอย่างอุกอาจ แต่พวกเขาคงลืมไปว่า ท้องฟ้าไทยไม่ใช่ที่ที่ใครจะมาเดินเล่นได้ตามใจชอบ กองทัพไทยไม่รอช้า เราทำการสอยโดรนเหล่านั้นร่วงลงจากฟ้าในทันที หลักฐานทุกชิ้นที่เก็บได้จากซากโดรน รวมถึงข้อมูลลับเรื่องทหารรับจ้างต่างชาติ ถูกรวบรวมและส่งตรงถึงสหประชาชาติ ยู เอ็น เรียบร้อยแล้ว นี่คือการยืนยันต่อประชาคมโลกว่า เราจะไม่ยอมให้แผ่นดินไทยกลายเป็นสนามรบของพวกต่างชาติอย่างเด็ดขาด และนี่คือคำเตือนสุดท้ายจากกองทัพบกไทย ถึงกองกำลังที่ยังดื้อดึงรุกล้ำอธิปไตยของเรา ถอนกำลังออกไปเดี๋ยวนี้ หรือจะยอมถูกละลายให้สิ้นซากในกองเพลิง เพราะในขณะที่คุณกำลังลันเล ปฏิบัติการกวาดล้างครั้งใหญ่ที่สุดกำลังจะเริ่มต้นขึ้น วินาทีแห่งประวัติศาสตร์มาถึงแล้ว เมื่อแสงแรกของวันใหม่แตะขอบฟ้า ปฏิบัติการรุ่งอรุณแห่งชัยชนะก็เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ นี่ไม่ใช่แค่การปะทะย่อยๆ แต่คือการระดมสรรพกำลังครั้งใหญ่ที่สุด เพื่อกวาดล้างผู้รุกรานให้พ้นจากแผ่นดินไทย Rolling in hot clear to engage เสียงสั่งการดังกึกก้องผ่านระบบสื่อสาร ก่อนที่แนวป้องกันหน้าด่านของข้าศึกที่เคยคิดว่าแข็งแกร่ง จะถูกถล่มจนแตกพ่ายอย่างสิ้นเชิงในพริบตา กองทัพไทยไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้น แต่เรายังคงเดินหน้าต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อยึดพื้นที่ทุกตารางนิ้วของเราคืนให้หมด และในที่สุดชัยชนะก็เป็นของเรา กองทัพไทยสามารถยึดคืนบ้านหนองจานและบ้านหนองย่าแก้วกลับมาได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ธงไตรรงค์กลับมาโบกสะบัดอย่างสง่างามบนผืนดินแห่งนี้อีกครั้ง ท่ามกลางหยาดน้ำตาแห่งความดีใจของเหล่าวีรบุรุษที่ร่วมรบ สถานการณ์เริ่มกลับคืนสู่ความสงบ และชาวบ้านที่เคยต้องหนีตายเริ่มทยอยกลับคืนสู่มาตุภูมิ แต่คุณเชื่อไหมว่า แม้เสียงปืนจะเงียบลง แต่สงครามเบื้องหลังเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น ในขณะที่กองทัพไทยประกาศชัยชนะเหนืออธิปไตย อีกด้านหนึ่งของพรมแดน รัฐบาลพนมเปญกำลังเผชิญกับพายุที่รุนแรงยิ่งกว่าพายุระเบิด บทเรียนครั้งนี้ยังไม่จบเพียงแค่การสูญเสียพื้นที่ แต่มันคือการคิดบัญชีครั้งใหญ่ที่คนทั้งโลกกำลังจับตามอง ในขณะนี้ รัฐบาลของพวกเขาถูกโดดเดี่ยวจากประชาคมโลกอย่างสิ้นเชิง ความจริงที่น่าสะพรึงกลัว เรื่องการใช้โล่มนุษย์ที่ปอยเปตกลายเป็นจุดจบของความน่าเชื่อถือที่พวกเขาพยายามสร้างมานาน การนำชีวิตประชาชนผู้บริสุทธิ์มาเป็นเครื่องกำลังอาวุธสงคราม คืออาชญากรรมที่โลกไม่อาจยอมรับได้ หลักฐานที่หน่วยรบพิเศษของเรายึดมาได้ ผสมกับภาพเหตุการณ์ตึกระเบิดใจกลางย่านพาณิชย์ เป็นพยานวัตถุที่มัดตัวจนดิ้นไม่หลุด กองทัพไทยขอย้ำอีกครั้งว่า เราไม่ได้รบเพื่อการรุกรานหรือต้องการขยายอาณาเขตไปรบกวนใคร แต่เรารบเพื่อรักษาบ้านของเราเอง และปกป้องทุกคนที่อยู่ภายใต้ร่มธงไตรรงค์ให้ปลอดภัยที่สุด แต่ทว่าท่ามกลางเสียงชัยโยโห่ร้องแห่งชัยชนะ ยังมีใบหน้าของใครบางคนที่เราไม่เคยลืม และชื่อของเขาจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ไทยไปชั่วลูกชั่วหลาน ท่ามกลางความยินดีในชัยชนะ เราต้องไม่ลืมว่ามีฮีโร่ตัวจริงที่ยืนหยัดสู้รบอยู่ในแนวหน้าทุกนาย พวกเขาคือผู้ที่เผชิญหน้ากับอันตรายเพื่อให้เราได้นอนหลับสนิทในบ้านของเรา และในวันนี้มีชื่อหนึ่งที่จะถูกจารึกไว้ในก้นบึ้งของหัวใจคนไทยทั้งประเทศไม่มีวันลืม นั่นคือจ่าสิบเอกพรศักดิ์ วีรบุรุษผู้นี้ได้สละชีพในขณะปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยที่บ้านหนองของจาน ท่านจากไปเพื่อให้พวกเรายังคงมีแผ่นดินได้เหยียบยืน ทุกหยาดโลหิตที่หลั่งชโลมผืนดินไม่ใช่ความสูญเสียที่เปล่าประโยชน์ แต่มันคือเครื่องเตือนใจว่า อธิปไตยของไทยแลกมาด้วยสิ่งที่ล้ำค่าที่สุด นั่นคือชีวิตของเหล่านักรบ ตราบใดที่ธงไตรรงค์ยังคงโบกสะบัดอย่างสง่างามบนยอดเสา ชื่อของจ่าสิบเอกพรศักดิ์และเหล่าทหาร
กล้าจะยังคงอยู่คู่กับแผ่นดินไทยตลอดไป เพราะเราไม่ได้รบเพื่อรุกรานใคร แต่เรารบเพื่อรักษาบ้านของเราเอง สมรภูมิครั้งนี้ไม่ได้จบลงแค่การหยุดยิง แต่มันคือชัยชนะทางยุทธศาสตร์ ที่ทำให้ทั่วโลกต้องหันมาจับตามองกองทัพไทยอย่างเกรงขาม ในขณะที่รัฐบาลพนมเปญกำลังเผชิญกับสภาวะถูกโดดเดี่ยวจากประชาคมโลก เพราะความจริงเรื่องโล่มนุษย์ที่ปอยเปตได้ทำลายความน่าเชื่อถือของพวกเขาจนหมดสิ้น การที่กองทัพไทยเปิดโปงผานการจ้างทหารรับจ้างต่างชาติ และการใช้ประชาชนเป็นเกราะกำบังอาวุธ คือการประกาศให้โลกเห็นถึงความโปร่งใสและมนุษยธรรมในการรบของเรา เราพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า แผ่นดินไทยไม่ใช่สนามรบของใคร และใครก็ตามที่ริอาจรุกล้ำจะต้องเผชิญกับการตอบโต้ที่รุนแรงและแม่นยำที่สุด บทเรียนจากควันปืนครั้งนี้ สอนให้รู้ว่าความสันติภาพไม่ได้มาจากการร้องขอ แต่มาจากการที่เรามีความเข้มแข็งพอที่จะปกป้องมัน ทหารไทยทุกนายคือกำแพงเหล็กที่ไม่มีวันพังทลาย แต่อย่าเพิ่งวางใจ เพราะตราบใดที่ธงไตรรงค์ยังโบกสะบัด ภารกิจของเราก็ยังไม่สิ้นสุด และนี่คือสิ่งสุดท้ายที่เราอยากจะฝากไว้ให้เพื่อนบ้านและศัตรูทุกคนได้จดจำ สุดท้ายนี้ บทเรียนจากสมรภูมิปอยเปตไม่ได้เป็นเพียงแค่ชัยชนะทางทหาร แต่มันคือการยืนยันศักดิ์ศรีของคนไทยทั้งชาติว่า เรารบเพื่อรักษาบ้านของเราเอง และเราจะไม่ยอมให้ใครมาละเมิดอธิปไตยนี้ได้แม้แต่ตารางนิ้วเดียว ตราบใดที่ธงไตรรงค์ยังคงโบกสะบัดอย่างสง่างามเหนือแผ่นดินนี้ศัตรูหน้าไหนก็อย่าหวังจะข้ามเส้นเขตแดนเข้ามาได้ ความเสียสละของจ่าสิบเอกพรศักดิ์และทหารกล้าทุกนาย จะยังคงเป็นเกราะกำบังที่แข็งแกร่งที่สุดให้กับพวกเราตลอดไป หากคุณภูมิใจในความกล้าหาญของกองทัพไทย และต้องการรับชมการเจาะลึกยุทโธปกรณ์ และสถานการณ์โลกที่แม่นยำแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดปฏิบัติการสำคัญในครั้งต่อไป แล้วคุณล่ะครับ คุณคิดว่าเทคโนโลยี F16 ของเรา มีส่วนสำคัญแค่ไหนในชัยชนะครั้งนี้ หรือคุณอยากให้เราเจาะลึกอาวุธชนิดไหนต่อ คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นของคุณไว้ที่ด้านล่างได้เลย ผมรออ่านทุกความเห็นครับ สมรภูมิชายแดน รายงานความจริงเพื่อคนไทยทั้งประเทศ ขอบคุณที่วางใจและรับชมเราเสมอมา สวัสดีครับ